ที่นี่คือ Dice Game Gamble
No, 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 no.
เค การพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะลูกโซนาต้า ไม่ดีเปี้ยงโอ้โหเข้าไปแล้วครับใช้โล่ครับเฮ้ยดวงอย่างมาเลย สวัสดีลูกสาวคุณชื่อโซนาต้าใช่ไหมใช่เธอสมัครเข้าโรงเรียนอัศวินเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะเออเฮ้ยเอ้ยลูกอยากเป็นอัศวินเฉยเลยอะไรวะถ้าโซนาต้าเลือกเองก็ต้อง
Oh no!
support อย่างเต็มที่ สวัสดีจ้าพ่อโอ้โห น้องโตแล้ว <laughs> แต่หนูรู้อยู่แล้วแหละว่าพ่อเนี่ยไม่คิดมากหรอกอีกอย่างหนึ่งขาพ่อก็ยังเจ็บอยู่ยังไม่หายดีเลยเหรอขาเจ็บขาเจ็บนี่แสดงว่าตอนตกผาวะขากูเป็นเหี้ย12
What?
ปียังไม่หายเหรอบ้าไปดิโอ้วันนี้วันเกิดใครอ่ะเดี๋ยววันเกิดใครนี่วันเกิดกูเหรอใช่วันเกิดพ่อนั่นแหละเป็นตุ๊กตาที่อาจจะไม่ได้ดีมากโอ้ยขอบคุณมากเลยโซนาต้านี่เป็นของฉันแล้วล่ะเอาเธอตราบใดที่พ่อชอบก็โอเคแหละโอ้ย แค่ลูกทำให้ก็ดีแล้วล่ะใช่วันนี้วันอะไรเหรอวันเกิดลูกอีก <laughs> จัดพร้อมกันวันเดียวเลยปะเนี่ยไอ้สัสอะไรวะเนี่ยเออดีนะประหยัดงบดีอยากรวยอยากสุขภาพดี อยากใจดีกว่าคนอื่นอยากเป็นที่รักเอ้ยไม่ใช่อยากได้ผัวดีกว่าดิ <laughs> ไม่ใช่อยากเป็นที่รักน้องอธิษฐานอะไรครับ ซึ่งถามครับ เบอร์นาร์ดบอกรักลูกสาวกูเอ้ยอะไรเนี่ย
Who are you?
<laughs> ยังไม่เห็นหน้าทีไม่เอาเดี๋ยวนะจะไปสำรวจอะไรวะ เข้าป่ามีสัตว์ประหลาดเล็กน้อยพวกมันไม่ใช้เวทมนต์แต่กูใช้ดาบไม้กับธนูโง่ๆเนี่ยนะเฮียอะไรวะเนี่ย กูจะไปชนะได้ยังไงวะข้างขาวโอ้โหตีชิวๆจัดไปตีสักที เข้าเท่าไหร่นะเมื่อกี้เข้า2แอะเอาดาบไม้ไปสู้มันจะไปชนะได้ยังไงวะเฮ้ยเอ๊ะแพ้ได้ไงเนี่ยมึงไม่แพ้ได้ยังไงดีกว่าการท้าทายคนเดียวเดี๋ยวมันยากนะว่าแล้วเชียวที่แพ้เนี่ยเพราะว่าฉันไม่มีเพื่อนนี่เองไม่ใช่แพ้เพราะมึงใช้ดาบไม้นั่นแหละตีทีละสามใครตีเข้าวะ ฉันนี่นะมาจากตระกูลมือตระกูลฮิชื่อมือใครคนคิดไว้สัตว์ชื่อว่าโซนาต้านะเธอเป็นนักเรียนใหม่สินะดีจังเลยที่ได้คุยกับเธอเนี่ย แต่ฉันต้องไปเรียนแล้วละแล้วเจอกันนะโซนาต้า ที่นี่คือ Dice Game Gamble
No, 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 no.
เค การพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะลูกโซนาต้า ไม่ดี อายุ12มึงก็เล่นพนันแล้วเหรอเนี่ยพระเจ้าเปี้ยงโอ้โหเข้าไปแล้วครับโลก่อนโลก่อนสำคัญมากนี่โอ้โห damage 6 เค damage 10 <laughs> ตายแน่มึงไอ้เหี้ยโอ้มึงแพ้กูแล้วล่ะพ่อกูสอนมาดีเรื่องการพนันเนี่ย <laughs> พ่อกูสอนมาดี <laughs> เอาไปเลย6 damage แปะชนะไม่มีทางอู้เล่นได้ดีนะเนี่ย <laughs> ก็อตชาเป็น duel ที่สนุกมากเลยล่ะ วาดรูปมึงเป็นใครนะลืม85 บาทใช้7 energy เลยเหรอแล้วเป็นนักแสดงเนี่ยโอ้พระเจ้าได้ที่60 บาทกูไปนั่งพนันเหมือนเดิมดีกว่าไอสัตว์หวัดดีโซนาต้าฉันสมัครมาหลายคลาสมากเลยอ่ะหวังว่าจะได้เจอเธอบ้างนะมีหลาย clan เลยที่สนใจในการรับสมัครมือใหม่อะนะแต่ตอนนี้เราก็เชิญทั้ง3คนมาแล้วล่ะอัศวินฝึกหัดเนี่ยไม่ได้เคร่งครัดมากเพราะงั้นเลือกตามใจชอบได้เลยอัศวินคนไหนก็อยากจะเข้าตระกูลมือทั้งนั้นแหละกูไม่เข้าเพราะชื่อมึงเนี่ยแหละไอ้เหี้ยไม่เท่เลยอ๋อไม่ใช่มือแฮนเดลยินดีต้อนรับนักเรียนของเรา กระผมมีนามว่าไบรอันเป็นประธานนักเรียนของเซนต์เอลมอร์นี่แหละและกูไม่เลือกมึงแน่ๆถ้าเป็นไปได้นะ อยากได้คนที่มีความสามารถและสนใจในศิลปะ โอ้แต่ละบ้านนี้ก็เป็นจุดเด่นนะครับเนี่ยไอสัตว์แต่บ้านเขียวกูไม่อยากเข้าสุดๆแล้วล่ะกูเห็นหน้ามึงแล้วกูเกลียดมึงมากเลยเฮ้ย รับใช้เจ้าหญิงแม่งเลยสัตว์ฉันรู้นะว่าหนึ่งในนั้นน่ะมาที่นี่เพราะอยากจะแต่งงานกับฉัน ก็ถ้าทำได้ก็ลองดูเดี๋ยว แต่งงานเลยวะ ฮะแล้วมันเกี่ยวเหี้ยอะไรกับเจ้าหญิงวะเอ๊ะนี่เธอไม่รู้เหรอราชาประกาศเลยว่าใครก็ตามนะที่สังหารหญิงสาวนกฮูกได้เนี่ยคนคนนั้นน่ะจะได้แต่งงานกับเจ้าหญิงกวินเน็ตด้วยวิถียูริเหรอเนี่ย ใช่ใช่ฉันรู้มันดูโง่มากแสดงว่าถ้าฉันฆ่าได้นี่ฉันจะได้แต่งงานใช่ไหมเนี่ย มันก็แล้วแต่เธอ ไอสัตว์ ลูกกู เฮียลูกกูเกย์ ไม่ <laughs> ลูกกูเกย์ เฮ้ย Dice Duel หนูไม่ค่อยเก่งเลยอ่ะสนุกไหมสนุกไหมก็เล่น <laughs> น้อง มึงเพิ่งเล่นไปเมื่อไม่กี่วันก่อนเองนะไม่ต้องมาทำไก่เลยเด็กนี่ ฮะ ลืมกดยิงโอ้โหแพ้เลยสัตว์ ตายตายตายกูตาย โอ้โห มึงมาอีกรอบนึงเลยกับกูไอ้เวน โอ้โหมึงต้องยิงกู20 damage อะถึงกูจะแพ้อะกูจะบอกให้แล้วก็3 damage 8นัดพอดีปากแตกเกือบ10 ปีผ่านไปแล้วคุณก็ยังไม่ทิ้งเอกลักษณ์เดิมอุ้ยนี่นะโอ้ครั้งแรกเลยได้ที่ได้คุยนอกโรงเรียนไม่ใช่ครั้งแรก2 ครั้งแล้วมัวชิบหายเลยมึงเนี่ยอะไรอะทำงานเหรองั้นเดี๋ยวทำเกาะให้แล้วกันครับเงินสำคัญมากเลยอะจะมาเล่นคอยเต๋าที่ห้องอาบน้ำไหมอะหนูมาที่นี่บ่อยๆค่ะป้าป่าชอบเล่นมากเลยตอนหนูยังเด็กอย่าไอของไม่ดีอ่ะตามรอยดิ ชิบหายไปแล้วเนี่ยเขาให้เต๋าหนูมา3 อันตอนหนูยังเด็กกูให้มึงด้วยอ่ะเนี่ย สวัสดีโมนาโซนาต้าอยู่บ้านไหมโซนาต้าเลฟซ่าอายุยังไม่22เลยทำตัวเป็นฮีโร่ซะแล้วแต่ฉันว่า คุณเล็บซ่าก็เท่ดีออก เอ๊ะนี่เธอก็ชอบเหรอ ฉันไม่ได้เศร้าซะหน่อยอ่ะ แค่พวกเธอล่ะ คุยแต่เรื่องเล็บซ่าเล็บซ่าไอสัตว์กูอิจฉา แต่ไม่ว่าเล็บซ่ามันจะเก่งแค่ไหนอะแต่เธอก็ไม่มีทางที่จะปรุงอาหารได้ดีเท่าคุณนะ แล้วทำไมการทำอาหารถึงกลายเป็นจุดเด่นได้วะเนี่ย ทำไมจะไม่เล่านี่มันโคตรโคตรดีเลยนั่นน่ะ เออโซนาต้า เธอดูเศร้าๆอีกแล้วอะ แต่เราจะไม่เมินนางนะครับ ไม่ว่าจะเกิดที่อะไรขึ้นกูก็จะไม่เมินมึง ว่าไงลูก <laughs> บอกเรื่องแม่หนูให้ฟังหน่อยได้ไหมโอ้โห แม่ของนีนะเนี่ยเป็นคนจริงจังมากเลยอะหนูเลยอยากรู้ว่าแม่หนูเป็นยังไงอะนี่มันรายการปริศนาฟ้าแลบหรือยังไงกันคำถามยากชิบหายเลยเนี่ยเอาจริงพ่อก็มีความสุขมากเลยตอนที่อยู่กับเธอนะเหมือนนางฟ้าแห่งความสุขเลย เธอมีจิตใจที่บริสุทธิ์หนูก็รักแม่เหมือนกัน ว่าแต่ทั้งสองคนเจอกันได้ไงอ่ะความรักเนี่ยคือการทำทุกอย่างเพื่อปกป้องซึ่งกันและกันพ่อเนี่ยรักแม่สุดๆเลยเนาะใช่รักกว่ามึงอีกเอ้ยถุยไม่ใช่ เอาเธอถึงนางจะจากไปแล้วอะแต่ พ่อก็ยังมีความทรงจำดีๆอยู่ พ่อยังมีหนูนะ <laughs> แปลกๆแปลกๆลูกเข้าใจ แต่ลูกอย่าพูดอย่างนี้ คนอื่นมองพ่อไม่ดี ไม่ได้ เบอร์นาร์ดนี่มันใครวะ เบอร์นาร์ด วันนี้ก็5 ปีมาแล้วตั้งแต่อัศวินแอสเบล อ้าวผู้กล้าตายแล้วเหรอ ขนาดตายคนยังอวยพรมากมายเลยนะมึงเนี่ยเชี่ยกูเกลียดมึงชิบหายเลย ไอ้เหี้ยขี้แอคไอสัตว์ ฉันคิดถึงเธอมากเลยตอนที่ฉันซื้อชีสย่างมาอาหารอร่อยขึ้นเยอะเลยตอนที่ฉันจ้องมองไปที่เธอ ฉันรู้สึกมีความสุขมากเลย เฮ้ยอะไรอะเกย์ปะเนี่ย <laughs> เกย์แล้ว อู้ฉันดีใจที่ได้เจอเธอนะไอสัตว์จดหมายเหี้ยมากเลยเอ๊ะมึงเขียนเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยว้าวเธอน่ารักจังเลยอะขอเป็นแฟนคลับเธอได้ไหมเหี้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย <laughs> เป็นไรอีกอะลูก พ่อหนูมีข่าวดีด้วยล่ะ ว่าไง หนูกำลังคุยกับเพื่อนอยู่จากโรงเรียนนะ แล้วพวกเขาคิดว่าพ่อแม่งโคตรเจ๋งเลยว่ะ เขาบอกว่าพ่อเป็นคนใจดีมากเลยอ่ะ คือมันมีบางอย่างที่ดึงดูดฉันมากเลยอ่ะ อย่าไปเอามันเด็ดขาดเลยนะลูกนะ ห้ามเด็ดขาดนะ คนที่ไม่เคยเห็นหน้านะอย่านะ หนูจะไปแล้วนะ พ่อเตรียมอะไรไว้เหรอ เงินไม่พอ ไอ้เหี้ย หนูจะไปหานี่นะนะ เฮ้ย พ่ออยากไปด้วยเหรอ โอ้หนูไม่ได้หมายความว่า หนูจะไม่ชวนพ่อนะ ปล่อยให้โซนาต้าไปกับเพื่อนเถอะ เออ จริงไอ้เหี้ยแล้วมึงให้กูเลือกอันเดียวหาพ่อล้อเล่นล้อเล่น ไปมีความสุขกันเถอะ I will have great time with my friend จ้าจ้าลูกจ้า ดูเหมือนว่าจะมีคนไม่พิเศษอีกแล้ว กูรู้ตั้งนานแล้วเพื่อน ไอ้นกเวนกูรู้ตั้งแต่แม่งโตเลย <coughs> สัตว์ <laughs> ไม่ต้องย้ำก็ได้ <laughs> เอาละ ที่เหลือก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่โซนาต้าครับเราคนแก่เราก็ปล่อยน้องไปนะครับ คุยให้หมดครับคุยให้หมด อุ้ยผู้ชายหล่อ คงซื้ออะไรไม่ได้ครับเพราะว่ากูโอ้โหเหี้ย มาร่วมทีมกันดีกว่าโอเคมามีความสุขกันทีมเอากับนี้นะโอเคมา let's go เดี๋ยวใครว่าคุ้นๆขอโทษนะครับโซนาต้าอยู่บ้านหรือเปล่าอันนี้มันก็เพื่อนโซนาต้าแหละครับ ไปเดินด้วยกันเถอะ อย่ากลับช้าล่ะ รู้แล้วนะ เฮ้ยลูกเลือกคนด้วยนะโอ้ไม่คิดเลยว่าจะได้ไปเที่ยวกับสาวสวยแบบนี้เฮียไอเฮียนี่มันจีบลูกสาวกู แฮกเกตนั่นเมียมึงเหรอ ไม่ใช่ซะหน่อยเฮ้ยเฮียนี่เป็นโจรนี่หว่าโจรที่ไหนกันเล่าพวกเราเนี่ยขโมยเงินมาจากคนรวยแล้วก็เอาไปให้คนจนต่างหากยัดเค เหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดี <laughs> เหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดีสวัสดีจ้าคุณเส คนที่ชื่อเสไว้สัตว์เฮียไอเสแม่งโคตรหล่อลูกถ้าลูกจะเอาใครแล้วก็ลูกเอาไอเสนะอย่าเอาไอเฮียหัวแดงเอาโจรเป็นผัว ลูกอย่าเอาไอเฮียหัวแดงนะลูกเอาไอเสดีกว่ามันหล่อกว่าเยอะเลยลูกกดหัวแถวเถอะนะแพ็กเกจฮาจะตายเขาต่างจากคนอื่นโอ้นี่ฉันพิเศษสำหรับเธอขนาดนั้นเลยเนี่ยทำเหมือนฉันไม่ได้พูดอะไรแล้วกันฉันจะไปแล้ว โซลาต้าทิ้งไว้ทิ้งเหอะไอ้เฮีย